สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนครับ พบกับช่องสุวิทย์มนัสไทยสงฆ์นะครับ วันนี้เราจะมาทำหลอดไฟ USB นะครับ จากหลอด LED ที่เสียแล้วนะครับ โคมไฟสปอตไลท์นะครับ มันพังหมดแล้วครับ หลอดก็ขาดเยอะแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีสายชาร์จอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับนี่เป็นสายชาร์จไฟฉายนะครับ เราจะตัดเอาเฉพาะตัว USB ตัวนี้ แล้วก็เป็นฝาปิดขวดสเปรย์นะครับ เราจะใช้ตรงนี้ส่วนนี้มันนะครับ ชุดหลอด LED พังไปบางส่วน ก็ยังมีบางส่วนที่ยังใช้ได้อยู่ อันดับแรกนะครับเราก็จะมาเช็คดูว่าชุดไหนที่เราจะเอาไปใช้งานได้บ้าง อุปกรณ์เช็คหลอด LED ของเรานะครับ ถอดเอาหลอด LED นะครับ ต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนก่อนนะ ก็ออกมาแล้วนะครับ ปึ๊บโอเคใช้ได้ตอนนี้ เอามาแกะอีกหลอดหนึ่ง โอเค อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ ใช้มีดคัตเตอร์แกะเอาหลอดที่เสียออกนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์ขูดๆเพื่อเห็นลายวงจรนะครับ เพื่อที่เราจะทำการบัดกรีเข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากมากนะครับ เพราะว่ามันบัดกรีติดยาก เราจะกดเร่งความร้อนของหัวแรงก็ไม่ได้นะครับ ถ้าร้อนเกินไปหลอด LED ก็จะขาดนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง จากนั้นก็วัดดูอีกสักรอบนะครับว่าติดหรือเปล่า หลอดที่เราเพิ่งเปลี่ยนไป โอเคนะครับติด เดี๋ยวเราก็จะตัดเอาเฉพาะแค่3หลอดตรงนี้พอนะครับ ลายวงจรมันขาดไป ผมก็เลยต้องหาสายไฟเล็กๆมา บัดกรี เชื่อมต่อกัน นะครับ ถ้าเราหงายด้านที่มีตัวหนอนขึ้นครับที่เป็นหยักๆเนี่ยแล้วก็หันที่เสียบไปทางด้านขวา ด้านบนก็คือสายกราวนะครับด้านล่างก็คือสายไฟ ทำการบัดกรีสายไฟเข้าไปนะครับ ถ้าใครมีสายสีดำก็สายกราวก็ใช้สายสีดำนะครับ แต่ผมไม่มีผมก็เลยใช้สีแดง เพราะว่าผมจำได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับหลอดไฟ USB นะครับ จากหลอด LED ที่เสียแล้ว แล้วก็วัสดุเหลือใช้ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ ต้องใช้หัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ นี่เป็นไงล่ะ สว่างมาก สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เราก็สามารถไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ เสียบกับ power bank นะครับ หรือเสียบกับโทรศัพท์มือถือก็ยังได้นะครับ โดยใช้สาย OTG นะครับ ถ้าจะเสียบกับไฟบ้านก็ต้องใช้หัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องสุวิทย์มนัสไทยสงฆ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ